จะต้มมาม่าจิบน้ำผึ้งมะนาว จะจิบน้ำเย็นหรือว่าจะชงมอลต์ให้อุ่นสบายท้อง ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องแบบไม่เย็นก็เครื่องนี้ค่ะ
ดื่มได้นะคะ
สวัสดีค่ะนั่งข้างเครื่องกรองน้ำแบบนี้นะคะ วันนี้อายจะมา review เครื่องกรองน้ำที่ปรับได้ถึง สี่ อุณหภูมิโอ้ยสี่อุณหภูมินะคะ เขามาติดตั้งให้อายไปแล้วนะคะ ประมาณ สี่ห้า วันที่แล้ว แล้ววันนี้อายก็เลยจะมา review ให้ดูว่าเครื่องนี้ทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะ แต่ต้องมาขอเล่าก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านอายนะคะ ก็ใช้เครื่องกรองน้ำแบบธรรมดากรองแบบสี่ขั้นตอน เป็นแบบเครื่อง ยู วี ค่ะ แต่อายก็จะมีความรู้สึกติดอยู่นิดนึงว่าเครื่องกรองน้ำแบบนี้มันจะมีความรู้สึกรสชาติน้ำแปลกๆ แล้วก็มีกลิ่นที่แปลกนิดนึง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของอายนะคะ ก็เลยทำให้อายเนี่ยเป็นคนที่ดื่มน้ำจากน้ำขวด ก็คือไปซื้อน้ำขวดข้างนอกมาแล้วก็มาดื่ม ส่วนน้ำที่เป็นเครื่องน้ำกรองที่บ้านเนี่ยก็จะใช้แบบว่าต้มมาม่าทำน้ำซุปอะไรแบบนี้ค่ะ หลายคนนะคะทั้งเพื่อนทั้งสามีก็บอกว่าเฮ้ยน้ำมันก็คือน้ำหรือเปล่ารสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ แต่อายเป็นคนที่แบบเร็วมากนะคะ แบบปลายลิ้นสามารถรู้ได้เลยว่าน้ำขวดสีเขียวน้ำฝาสีฟ้าแบบนี้นะคะ มาจากแบรนด์อะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำก็คือน้ำแต่รสชาติปลายลิ้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเป็นความเยอะส่วนตัวจริง ๆ เครื่องกรองตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าคือยี่ห้อ Coway นะคะ ซึ่ง Coway นะคะเขาก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเกาหลีเลยค่ะ ที่มีประสบการณ์ทำงานมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ดูแลในเรื่องของนวัตกรรมการดูแลสุขภาพอะไรทั้งหมดเลยนะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้ไอรู้สึกว่าบริษัทมีความน่าเชื่อถือนะไอก็เลยเปิดใจดูค่ะ เลยเอาเครื่องกรองน้ำของ Coway เนี่ยมาใช้ที่บ้านนะคะ พอน้องมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ได้ใช้งานจริงไปสัก สองสาม วันก็รู้สึกได้เลยค่ะ ว่าน้องเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบาย ความสะอาด ความปลอดภัยในการที่เราจะได้ใช้น้ำดื่มนะเดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรต่อจากนี้บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องกรองน้ำรุ่น Villaem นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนอกจากกรองน้ำสะอาดแล้วนะคะ ยังสามารถปรับอุณหภูมิกดน้ำดื่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวไอจะมาเล่าระบบกรองกันก่อนนะคะ ระบบกรองน้ำด้วยระบบ อาร์ โอ หรือว่า Reverse Osmosis นะคะ เป็นระบบกรองน้ำที่มีความละเอียดสูงมาก แผ่นกรองมีรูพุนขนาดเล็กมาก แม้แต่จุลินทรีย์เนี่ยก็ผ่านไปไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นระบบกรองที่มีความบริสุทธิ์จนไม่มีอะไรตกค้างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย โลหะหนัก สารปนเปื้อนที่มากับน้ำ แล้วก็ที่สำคัญ อ้าว แร่ธาตุถูกกรองออกไปด้วยค่ะ อ้าวทุกคน แร่ธาตุถูกกรองออกไปแล้วน้ำที่เรากินก็ไม่มีแร่ธาตุอะดิ
ทำยังไงดี
ไอก็เลยทำการ search ข้อมูลจาก Google เลยนะคะ เพราะว่าดีอ้าวดีจริงปะเนี่ย อยากให้ข้อมูลที่ไอมา review วันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นกลาง แล้วก็เห็นได้ทั้งสองมิติเนาะ คนดูจะได้สามารถที่จะตัดสินใจ แล้วก็ดูได้เลยว่าดูคลิปแล้วมันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่านะคะ หากแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายไม่มีในน้ำทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ คนเราทานอาหารครบห้าหมู่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์แป้งอะไรต่างๆ นะคะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารจากตรงนั้นเนี่ยเต็มที่เลย ถ้าจุดประสงค์ของเรานะคะ การดื่มน้ำเพื่อดับกระหายป้องกันการขาดน้ำดื่มเพื่อความสดชื่นนะคะ น้ำ อาร์ โอ ตอบโจทย์ค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ อยากดื่มน้ำที่มีวิตามินแร่ธาตุด้วยนะคะ ก็ต้องไปหาการกรองระบบอื่นค่ะ ต่อมาค่ะ ซื้อเครื่องกรองน้ำเครื่องที่ชอบระบบที่ใช่แล้วเราต้องดูอะไรเพิ่มด้วยนะคะ ข้อนี้ไอขอเน้นย้ำเป็นข้อสำคัญเลยนะ หลังจากที่เราเนี่ยเลือกเครื่องกรองน้ำแบรนด์หรือว่ารุ่นที่เราไว้ใจแล้วนะคะ ก็คือการบริการหลังการขายหรือว่า after sale ค่ะ การติดตั้งเครื่อง การเปลี่ยนไส้กรอง การดูแลระหว่างการใช้งานระดับที่มันยาวเป็นปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแล after sale หลังการขายตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ Coway ที่มาติดตั้งให้บ้านไอนะคะ ก็มาดูแลทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเลือก location ปุ๊บวางตรงไหนนะคะ พี่ช่างนะคะ เขาจะทำการเดินเจาะก๊อกน้ำอธิบายหลักการการใช้งานติดยังไงใช้ยังไง ขั้นตอนแรกทำยังไงคือบอกแบบว่าละเอียดยิบเลยค่ะ หลังจากการขายการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ พอเราใช้งานไปได้สักระยะหนึ่งสองเดือน สาม เดือนนะคะ ก็จะมีคุณโคดี้ค่ะ โคดี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของ Coway นะคะ ที่เขาจะได้รับการอบรมทั้งในด้านของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในด้านของการบริการอย่างเป็นมืออาชีพ ทุก ๆ สอง เดือนนะคะ เขาจะทำการนัดเข้ามาตรวจสภาพเครื่องของเรานะคะ เราก็แค่อยู่บ้านแล้วก็รอเขามาตรวจว่ามันปกติดีนะ ก็ช่วยให้เราเบาใจไปได้ว่าในระยะเวลาการรับประกัน ห้า ปีเนี่ยมีการดูแล maintenance เครื่องอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วเราก็จะได้ดื่มน้ำสะอาดจริงๆค่ะ เดี๋ยวไอก็จะให้ดูวิธีการใช้งานจริง ๆ เลยนะคะ คือเครื่องตรงนี้เนี่ยกระทัดรัดมากๆ สามารถที่จะบิดกลับหมุนไปหมุนมาอย่างเมื่อกี้อย่างที่เห็นตอนไอถ่ายนะคะไอจะหันเครื่องไปด้านนู้นเนาะโดยที่การกรองนะคะ มีความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีระบบไฟส่องสว่างค่ะ ที่จะใช้อำนวยความสะดวกในการใช้งานเวลากลางคืนด้วยค่ะ เขาก็จะมีระบบ temperature indicator นะคะ ใช้อุณหภูมิได้ตั้งแต่ สี่จุดห้า องศาไปจนถึง เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียสเลยค่ะ ความจุถังของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ลิตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนบอกว่าอุ๊ยมีน้ำร้อนแล้วยังไงคะ ถ้าลูกวิ่งมากดนี้ลวกมือแน่นอนนะคะ เขาคิดมาแล้วค่ะ เขาก็เลยมีระบบ Child Safety Lock นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ในฝั่งของน้ำร้อนนะคะ Child Lock อันนี้ต้องห้ามให้เด็กรู้นะคะเพราะไม่งั้นเด็กอาจจะกดเล่นใช่ไหมคะ
อืมอืม
ล็อกกี้รู้ไหมคะว่าอันตราย
อันตรายมากเลย
ใช่ไหมคะพอน้ำร้อนโดนผิวแล้วเป็นไงครับ
เด็กมือทองเลย
ส่วนการดูแลนะคะก็จะมีการเปลี่ยนไส้กรองในทุกๆ สี่ เดือนค่ะ แล้วก็มีการรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นของเครื่องกรองน้ำ Coway นะคะ ในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ ตั้งแต่ได้เครื่องกรองน้ำของ Coway รุ่น Villaem มาที่บ้านนะคะ หลายๆคนที่บ้านก็ถูกใจนะคะ เพราะว่ามันกดน้ำได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ แล้วก็ล็อกกี้เขาก็จะกินน้ำได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเด็กๆชอบกดค่ะเขาก็จะมากดเดี๋ยวมากดเดี๋ยวมากดนะคะ
กล้องครับลองดูกี้น้ำที่กี้กดไปสามารถดื่มได้นะ ดื่มได้นะครับ
ตรงนี้ก็จะมีถาดรองน้ำด้วย สามารถที่จะถอดออกมาได้เลย แบบนี้นะคะ
สีง่ายมากเลย
เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ เราบิดมาที่น้ำร้อนเลยแล้วเราจะกด มาม่าร้อนๆนะคะ ใส่น้ำร้อนแป๊บเดียวปิดฝาไว้สามนาที <laughs> กินได้เลยค่ะ ราคาเครื่องกรองน้ำ Coway รุ่น Villaem รุ่นนี้นะคะ ราคาตกต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แถมยังมีบริการเปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีด้วยทำให้เรานะคะหมดห่วงเรื่องการดูแลหลังการขายไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ ใครอยากได้เครื่องกรองน้ำแบบนี้นะคะ Coway รุ่น Villaem แบบนี้นะคะ แต่ก็ยังสองจิตสองใจเอ๊ะดีหรือเปล่าเอ๊ะยังไงหรือเปล่าอยากลองใช้ Coway นะคะเขาจัดกิจกรรมพิเศษค่ะ เป็นแคมเปญ review สินค้าเพื่อทดลองใช้จริง ซึ่งสามารถรับเครื่องนะคะไป review ทดลองใช้จริงฟรีถึง สอง เดือนไม่มีใครให้ลองเครื่องกรองน้ำใช้ฟรีนะทุกคน ซึ่งการ review ตรงนี้นะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทหนึ่งใครอยาก review เครื่องกรองน้ำรุ่น Villaem แบบไอนะคะ ก็คือแบบนี้เลยหรือว่าบางท่านอยากจะ review เครื่องกรองอากาศนะคะ ก็จะได้ review เครื่องกรองอากาศรุ่น Storm ค่ะ เรียกว่าเขาจะส่งไปให้ที่บ้านแบบฟรีๆแล้วก็ใช้จริง review จริง สอง เดือนเต็มๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ ใครอยากทราบรายละเอียดนะคะ ก็สามารถคลิกที่แคปชั่นได้เลยนะคะ review ดีเผลอๆจะได้ของฟรีไปใช้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Coway นะคะ ที่ออกผลิตภัณฑ์ดีๆ นวัตกรรมใหม่ๆ มาให้พวกเราได้ใช้กันอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ ยังไงนะคะก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอเพราะน้ำจำเป็นต่อร่างกายนะคะ นอนหลับพักผ่อนทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่นะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้สดชื่นนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ ทุกคนจะได้มีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้ไอต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ราคาเครื่องกรองน้ำตัวเอง เครื่องกรองน้ำ Coway รุ่นนี้เริ่มต้นที่เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ แถมมีบริการเขียนไส้กรอง มีบริการเปลี่ยนไส้กรอง หมดห่วงเรื่องน้ำดื่มไปเลย ใครชอบเครื่องกรองน้ำ อย่าลืม Coway นะครับ Lucky Confirm